地球のリビングからお送りする。この実験台にならない。視聴率も足りないと思う。あなたは眠りに
สวัสดีครับ
落ちていきたい。
สวัสดีค่ะ
พ่อบ้านบ้าคอนโดวันนี้ผมกับคุณนายพาทุกท่าน มาอยู่ที่โครงการคอนโดมิเนียมใหม่ สร้างเสร็จพร้อมเข้าอยู่ บนทำเลที่เงียบสงบในย่านจรัญสนิทวงศ์นะครับ แถมยังอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าด้วยนะ กับที่นี่โครงการศุภาลัย ปาร์ค สถานีแยกไฟฉายครับ
ที่ตั้งโครงการจะอยู่ในซอยจรัญสนิทวงศ์ ยี่สิบแปดทับสอง ค่ะ ใกล้รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินสถานีไฟฉาย ในระยะเดินเพียง สามร้อยสามสิบ เมตรเท่านั้น โดยโครงการจะตั้งอยู่บนที่ดินขนาดใหญ่ถึง หก ไร่กว่าเลยค่ะ เป็นอาคารสูง ยี่สิบสอง ชั้น สอง อาคาร พร้อมห้องพักอาศัยรวม เจ็ดร้อยยี่สิบหก ยูนิต และที่จอดรถประมาณ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ที่นี่ถือเป็นคอนโดใกล้รถไฟฟ้า แต่ได้รับความเงียบสงบในการพักอาศัยมากเลยนะครับ คุณนายได้ยินเสียงอะไรไหม เฮ้ย
คุณนายได้ยินเสียงนกร้องจิ๊บจิ๊บค่ะ
แน่นอนอยู่แล้วครับ ธรรมชาติอยู่รอบตัวเราจริงๆเลยนะครับ แทบไม่ได้ยินเสียงรบกวนใดๆเลยนะครับบริเวณนี้นะ แถมที่นี่นะครับยังมาพร้อมกับการให้ผู้พักอาศัยได้ใช้ชีวิตแบบไฮบริดผสมผสานความเป็นเมืองกับความเป็นธรรมชาติได้อย่างลงตัว ด้วยพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ และพื้นที่เปิดโล่งถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมดเลยนะครับ
ให้ลูกบ้านได้อยู่กันอย่างสบายสุดๆไปเลยนะคะ โดยส่วนกลางที่นี่จัดมาให้เยอะมากๆเลยค่ะ เริ่มกันที่ชั้น จี ออกแบบให้เสมือนเป็นพื้นที่ธรรมชาติ ให้ลูกบ้านมาวิ่งออกกำลังกายท่ามกลางธรรมชาติ โดยทางวิ่งเขาจะมีการเปลี่ยนระดับขึ้นลง เพื่อเพิ่มความน่าสนใจในการวิ่งมากขึ้น มีสนามเด็กเล่นที่ให้เด็กๆได้มาเล่นสนุกสนานกันกับเนินดินที่เปรียบเสมือนอยู่ในป่าเขาเลยค่ะ
โอ้โห ตรงนี้นะครับ น้องๆ มาเห็นต้องชอบใจแน่นอนเลยนะ แถมยังมี jogging track outdoor fitness และนี่ครับด้านนี้มี อี วี charger ให้ด้วยนะ ถ้าคุณนายใช้รถยนต์พลังงานไฟฟ้านะครับ มาจอดตรงนี้ชาร์จแบตได้เลย และที่นี่นะครับยังมี drop off ในร่มขนาดใหญ่ให้ด้วยนะครับ ฝนตกแดดออกไม่ต้องกลัวเลย เราสามารถรับส่งคนบริเวณโถงล็อบบี้ได้อย่างสบายๆเลยนะครับ เข้ามาในตัวอาคารนะครับ ก็จะพบกับโถงล็อบบี้ต้อนรับที่มีการดีไซน์ได้อย่างสวยงามมากเลยนะครับ บริเวณนี้เราสามารถใช้ในการต้อนรับแขกได้อย่างอบอุ่นเลยครับ
และความเขียวขจีของเรายังไม่หมดเท่านี้นะคะ ตามคุณนายขึ้นมาที่ชั้น ห้า ของอาคาร A และ B เลยค่ะ จะมีสวนสวยๆ เปรียบเสมือน backyard garden ออกแบบให้เป็นเสมือนสวนหลังบ้าน โอบล้อมไปด้วยต้นไม้ ลูกบ้านสามารถออกมานั่งเล่นเดินเล่น พักผ่อนกันได้ที่บริเวณตรงนี้เลยนะคะ
และตอนนี้เราจ้ำมาอยู่ที่ rooftop ของอาคาร A นะครับ ซึ่งโซนนี้จะเป็นส่วนกลางขนาดใหญ่เลย และที่เราอยู่ตรงนี้ครับ จะเป็น sky lounge สุดอลังการเลยนะครับเนี่ยเพดานสูงโปร่งโล่งอลังการสุดๆ บริเวณนี้นะครับลูกบ้านสามารถมานั่งทำงานอ่านหนังสือ มานั่งพักผ่อนผ่อนคลายอิริยาบถต่างๆได้เลยนะ หรือจะมาจัดปาร์ตี้สังสรรค์งานเลี้ยงส่วนตัวก็ยังได้ครับ
มีฟิตเนส ห้องออกกำลังกาย เอาใจใส่รักสุขภาพ มีเครื่องเล่นเครื่องออกกำลังกายที่ทันสมัยแล้วก็ครบครันเลยนะคะ พร้อมกับช่องแสงขนาดใหญ่ เต็มความสูงจากพื้นถึงฝ้าเลยค่ะ ลูกบ้านก็ออกกำลังกายไปด้วย ชมวิวสวยๆบนมุมสูงของแยกไฟฉายไปด้วย โอ้โห คุณนายหลับฟินแทนลูกบ้านที่นี่จริงๆค่ะ
และนอกจากนั้นนะครับยังมีสนาม Sky Putting Green ให้ลูกบ้านเนี่ยมาซ้อมพัตต์กอล์ฟเบาๆกันได้ด้วยนะ แถมบริเวณนี้ยังมีสวนสีเขียวสวยๆเต็มไปหมดเลย พื้นที่สีเขียวโอบล้อมรอบตัวเราทั่วทั้งอาคารจริงๆ และไฮไลท์ด้านนี้ครับ ถ้าคุณนายอยากเดินสะพานข้ามดาวไปอาคาร B นี่สามารถทำได้ครับ โดยโครงการจะมีสกายวอล์กที่เชื่อม rooftop ของอาคาร A กับ B เข้าไว้ด้วยกันนะครับ เห็นไหมเนี่ยการตกกระจกใสด้วย เห็นวิวรอบตัวสวยงามมากเลยครับผม
สำหรับจุดเด่นของอาคาร B ก็คงหนีไม่พ้นสระว่ายน้ำแบบ Infinity Edge Pool ที่ด้านนี้เลยค่ะ มีทั้ง lap pool ที่มีความยาวกว่า ยี่สิบสาม เมตร มีสระเด็กและจากุซี่ด้วยนะคะ
โอ้โห ร้อนๆแบบนี้นะครับ น่ากระโดดลงน้ำมากเลยคุณนาย อ่ะ กระโดดหน่อยสักตุ้มไหมเรียกเรตติ้ง
มาเร็ว สาม สอง หนึ่ง ตั้ง
บูม แถมมุมนี้ครับคุณนายกับ Observation Deck จุดชมวิวแยกไฟฉายสุดอลังการ บอกได้เลยนะครับว่าที่นี่เนี่ยถือเป็นคอนโดที่เห็นวิวมุมสูงของย่านไฟฉาย ได้แบบสวยงามอลังการที่สุดเลยครับ
ห้องตัวอย่างแรกเป็นห้องแบบ one bedroom ขนาด สี่สิบเอ็ดจุดห้า ตารางเมตรค่ะ ถือว่าเป็น one bedroom ที่เพิ่มเวลาในการใช้ชีวิตให้กับคุณ และเป็น one bedroom ที่ทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปตลอดกาล
เพิ่มเวลาการใช้ชีวิตแน่นอนเพราะว่าอยู่ห้องนี้แล้วนะครับ ไม่อยากออกไปไหนเลย แถมห้องรูปแบบนี้เนี่ยยังมีขนาดใหญ่มาก เป็น one bed ที่ใหญ่จริงๆนะ หายากในตลาดคอนโดในโซนนี้เลยครับ และแถมยังมีการแบ่งกั้นฟังก์ชันการใช้งานเป็นสัดส่วนชัดเจนมากเลยนะครับ ทั้ง living โซนนอน ห้องน้ำ ห้องครัวที่ได้เป็นครัวปิดติดระเบียงซะด้วย
เรามาเริ่มกันที่โซน living ของคุณนายกันก่อนเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ เป็นยังไงคะ ใหญ่โตระโหฐานไหมคะ
มุกซ้ำนะเนี่ย
อ่ะงั้นเอาใหม่เปลี่ยนท่าใหม่ค่ะคุณผู้ชม เป็นยังไงคะ ใหญ่โตระโหฐานมากไหมคะ นี่เราลองมาจับมือกันค่ะ จับมือ โอ้โห ขนาดสองคนนะคะ แขนคุณนายยังไม่ถึงผนังเลยค่ะ หรือว่าแขนของคุณนายสั้นกันแน่ เรามาเริ่มกันตรงนี้เลยนะคะ มุมนี้นะคะเราสามารถหาโซฟาเป็นแบบ L shape หรือ U shape ตามสไตล์มาวางได้เลยค่ะ มีพื้นที่เหลือเฟือเลย ด้านนี้ติดทีวีจอใหญ่ๆ ทำเป็นมุมพักผ่อน มุมดูหนังฟังเพลง ก็ดูลงตัวสุดๆเลยค่ะ
ห้องกว้างจริงๆเลยครับ และมุมด้านหน้าห้องนี้ครับ ผมจะดีไซน์เป็นมุมทำงานของผมได้เต็มที่เลย
โอ้โห
วางโต๊ะทำงานตัวใหญ่ๆนะครับ ด้านหลังนี่วางตู้เก็บเอกสาร เก็บสลิปเงินเดือนคุณนาย แล้วก็เก็บบิลที่คุณนายชอบค้างจ่ายไว้ตรงนี้ได้เลย
ไม่มี
<laughs> แล้วก็ด้านนี้ครับ ด้านหน้าห้องอีกมุมหนึ่งจะเนรมิตให้กลายเป็นตู้เก็บรองเท้า เก็บสักแปดสิบคู่ร้อยคู่ เอาใจคุณนายสุดๆไปเลยดีไหม
และพื้นที่ใกล้กันตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ซึ่งโครงการได้เตรียมฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ มาให้เราครบครัน ไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างหน้า สุขภัณฑ์ ฝักบัวอาบน้ำ กระจกสองหน้าบานใหญ่ๆ และโครงการยังแถมเครื่องทำน้ำอุ่น พร้อมกับฉากกั้นอาบน้ำเอาไว้แยกส่วนเปียกส่วนแห้งมาให้เราด้วยค่ะเลิศมากมายจริงๆเลย
ต่อเนื่องจากโซน living มาที่โซนห้องนอนนะครับ ตรงนี้จะมีฉากกระจกบานเลื่อนแบบสามตอนคอยกั้นให้เรานะ กรอบเป็นอลูมิเนียมสีขาวสวยงามมากเลยนะครับ ตรงนี้นะ ซึ่งคุณนายดูสิ เราตัวเล็กหรือห้องเขาใหญ่เนี่ยทำไมทุกอย่างดู oversize ไปหมดเลย
ก็ต้องเป็นห้องของศุภาลัยสิคะ ไม่ว่าเขาจะทำห้องให้เรากี่ที่ ก็ดูใหญ่โต อยู่สบาย น่าอยู่ที่สุดเลยค่ะ คุณผู้ชมคะลองสังเกตดูสิคะ ภายในพื้นที่ของห้องนอนเนี่ยมีขนาดกว้างขวางไป ไม่แพ้กว่าโซน living เลยนะคะ วางเตียงขนาด king size หรือ หก ฟุตได้สบายๆ ก็มีพื้นที่เดินรอบห้องได้เหลือเฟือเลยค่ะ หัวเตียงนะคะจะทำเป็น built-in โต๊ะเครื่องแป้ง วางตู้ข้างหัวเตียง ก็มีพื้นที่เหลือๆเลยค่ะ ส่วนที่ปลายเตียงก็สามารถทำเป็น built-in ตู้เสื้อผ้าใหญ่ๆ แบบเต็มความสูงจากพื้นถึงฝ้าแบบนี้ได้เลยค่ะ เก็บเสื้อผ้าได้จุใจกันไปเลย
เผื่ออยู่กันสองคนนะ แนะนำเลยนะครับว่าปลายเตียงฝั่งนี้เนื้อที่ยังเหลืออีกแล้ว จะ built-in เป็นตู้อเนกประสงค์เป็นชั้นวางของเป็นชั้นวางทีวีก็ได้นะครับ ถ้าเป็นโต๊ะอเนกประสงค์เนี่ยนั่งทำงานคนละมุมแยกขาดจากกันได้เลยนะเผื่อมีงานส่วนตัวแยกกันนะ และนี่ครับคุณนายหันหลังไปเลย
โอ้โห
โอ้ ยวิวสวยมากๆนะครับ ช่องแสงขนาดใหญ่ และดูนี่เราอยู่ที่ชั้นสิบกว่าแค่นั้นเองนะ แค่ชั้นสิบกว่าเนี่ยก็เห็นวิวอลังการขนาดนี้แล้วครับ บอกได้เลยว่าวิวที่นี่สวยงามมากจริงนะ
ในส่วนของโซนครัวนะคะ ครัว ครัว
ครัวเป็นครัวปิดติดระเบียงค่ะทำกับข้าวมีกลิ่น ไม่ต้องกังวลเรื่องของกลิ่นที่จะไปรบกวนส่วนต่างๆของห้องเลยนะคะ สามารถเปิดประตูออกไประบายอากาศได้เลย โครงการจะเตรียมชุดเคาน์เตอร์ครัว ชั้นตู้ลอยมาให้เราค่ะ แถม backsplash แล้วก็พื้นครัวก็เป็นแบบกระเบื้องด้วย ง่ายต่อการเช็ดทำความสะอาดมากๆเลยค่ะ
เมื่อกี้คือจำลองเหตุการณ์ชีวิตจริงเลยใช่ไหมครับเนี่ย
<laughs>
นี่คือชีวิตจริงของคุณนายนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ แต่ละวันนะคะไม่ว่างเว้นเลยค่ะ อยากจะมีสักสิบมือคุณพ่อบ้าน
หัวหมุนไปหัวหมุนมานะครับ และห้องนี้นะครับยังพร้อมสับด้วยระบบน้ำดีน้ำทิ้งนะครับวางเครื่องซักผ้าตรงนี้ก็ได้ มุมนี้เหลือเฟือเลย จะบิ้วตู้ใหญ่ๆ หรือจะวางตู้เย็นก็ลงตัวที่สุดเลยครับ เปลี่ยนจากบ้านอยู่คอนโดดีกว่าเนาะ
งั้นเราเก็บของย้ายมาอยู่กันวันนี้เลยค่ะคุณพ่อบ้าน
เออเราจะเก็บก่อนน้อยลงนะ
อะไรครับอะไรอะไรอะไร
ครัวครัวปิดครัวปิดติดระเบียง
Take a trip around your body. Boy, I love the way you got me. Sorry, I don't mean sorry. I
ห้องตัวอย่างถัดมานะครับเป็นห้องแบบ one bedroom plus ขนาดประมาณ สี่สิบสี่จุดห้า ตารางเมตรสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาห้องขนาดใหญ่พร้อมกับพื้นที่ห้องอเนกประสงค์หรือซื้อห้องเพื่อมองเผื่ออนาคตในระยะยาวผมขอแนะนำห้องนี้เลยครับ
พื้นที่มากขึ้น ความสุขก็เพิ่มมากขึ้นค่ะ โดยห้องนี้นะคะจะเป็นการผสมผสานระหว่างโซน living กับโซนครัวเข้าด้วยกัน จึงทำให้ห้องดูใหญ่ยิ่งขึ้น ลองจินตนาการดูนะคะคุณพ่อบ้าน คุณนายทำอาหารอยู่ที่ห้องครัวนำมาเสิร์ฟให้ลูกๆที่มินิบาร์ หรือจะนำอาหารมาเสิร์ฟให้คุณพ่อบ้านที่โซฟาที่กำลังนอนดู Netflix อยู่ โอ้ยแค่คิดก็ happy แล้วค่ะ
แค่ได้ฟังคุณไมค์ก็ทุ่งลาเวนเดอร์เบ่งบานรอบตัวเราแล้วครับอ่ะไปลาเวนเดอร์สองดอก
Oh my gosh น่ารักมากเลยคุณพ่อบ้าน
ส่วนด้านนี้ครับติดกับช่องแสงด้านนี้เลยนะครับมีห้องใหญ่ๆสองห้องเลยห้องหนึ่งก็คือเป็นห้องนอนหลักนั่นเองพื้นที่นี่ใหญ่มากวางเตียงหกฟุตก็ยังได้ลงชุดห้องนอนให้เต็มที่เลยนะครับทั้งโต๊ะเครื่องแป้งตู้เสื้อผ้าพื้นที่ก็ยังมีเหลือเฟือเลยนะส่วนอีกห้องหนึ่งห้องนี้ครับคุณนายคือห้องอเนกประสงค์ก็ยังใหญ่มากอยู่ดีนะห้องนี้เนี่ยถ้าอยู่คนเดียวอาจจะเนรมิตเป็น walk-in closet ส่วนตัวหรืออย่างนี้ดีกว่าเป็นห้องทำงานส่วนตัวซะเลยเหมาะกับยุคใหม่นะครับยุค New Normal หรือใครที่ทำงานที่บ้านเป็นหลักอยากทำ home office เล็กๆห้องนี้เนี่ยเหมาะเลยครับหรืออนาคตอยู่ไปอยู่มาเกิดมีลูกขึ้นมาห้องนี้ก็กลายเป็นห้องนอนที่สองสำหรับบุตรหลานได้ด้วยครับ
และนี่ก็คือโซนความสุขเล็กๆของคุณนาย นั่นก็คือโซนครัวนั่นเองค่ะ โครงการจะเตรียมชุดเคาน์เตอร์ครัว ชั้นตู้ลอยมาให้เราเช่นเคย และด้วยความใหญ่ของห้องนี้นะคะ เราสามารถจัดหาชุดโต๊ะรับประทานอาหารสไตล์เคาน์เตอร์บาร์มาวาง ตามแบบที่โครงการจัดมาให้ดูเป็นตัวอย่าง ก็ดูลงตัวมากๆเลยนะคะ
จะวางไมโครเวฟเครื่องซักผ้าตู้เย็นนะครับก็ลงตัวที่สุดด้านหลังผมตรงนี้เลยนะส่วนห้องน้ำนะครับฟังก์ชันการใช้งานครบครันสุขภัณฑ์อ่างล้างหน้าฝักบัวอาบน้ำเครื่องทำน้ำอุ่นก็มีให้ฉากกระจกก็มีมาโอ้โหครบถ้วนจริงๆเลยครับ
สำหรับใครที่กำลังมองหาพื้นที่ที่มีขนาดใหญ่พิเศษ อยู่อาศัยกันแบบครอบครัวใหญ่ๆ สไตล์บ้านลอยฟ้า คุณนายขอนำเสนอห้อง type นี้เลยค่ะ ซึ่งเป็นห้องแบบ two bed ที่มีขนาด หกสิบสี่จุดห้า ตารางเมตร ฟังก์ชันการใช้งานครบครัน แบ่งแยกพื้นที่การใช้ชีวิตได้เป็นสัดเป็นส่วน มีทั้งโซน living ห้อง master bedroom ขนาดใหญ่ มีห้องน้ำในตัว แถมห้องนอนรองก็ไม่น้อยหน้านะคะ มีขนาดใหญ่พอๆกับ Master Bedroom เลย แถมมีห้องน้ำในตัว ซึ่งเป็นแบบ Double Access ด้วย และโซนครัวก็มาพร้อมกับฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ครบครัน โอ้โห ไม่มีที่ไหนที่จะให้ความสุขได้เท่าที่นี่อีกแล้วค่ะ
และเมื่อกี้นะครับคุณนายผมไปแอบด้อมๆมองๆมานะจะมีห้องน่าสนใจอีกสองห้องเลยนะครับสำหรับใครที่มีงบประมาณเริ่มต้นและต้องการห้องในขนาดเริ่มต้นเนี่ยโครงการก็มีห้องแบบสตูดิโอขนาดประมาณสามสิบตารางเมตรรอไว้ให้ด้วยนะครับ layout ลงตัวมากๆเหมือน layout ห้องพักหรูตามโรงแรมเลยนะถือว่าเป็นห้องสตูดิโอที่มีขนาดใหญ่อยู่สบายมากเลยครับผม ได้ครัวเปิด ห้องน้ำฟังก์ชันการใช้งานครบครันเช่นเคย และอีกหนึ่งห้องครับ เป็น one bedroom อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ขนาดประมาณ สามสิบสี่ ตารางเมตร ที่มีฟังก์ชันการใช้งานครบครันไม่แพ้กัน แถมยังมีการกั้นห้องเป็นสัดส่วนด้วยนะครับ ด้วยฉากกระจกบานเลื่อน ที่ด้านหน้าห้องได้โซนครัวเปิด ห้องน้ำฟังก์ชันครบ และห้องนี้พิเศษครับ ระเบียงได้ขนาดใหญ่มาก เต็มความกว้างของห้องเลย ออกไปรับลมชมวิวได้แบบฟินๆเลยครับผม และทุกห้องพักของที่นี่นะครับยังมาพร้อมกับ Digital Door Lock และระบบ Home Automation ที่ให้ลูกบ้านเนี่ยสามารถควบคุมการเปิดปิดไฟและเครื่องปรับอากาศผ่านแอปพลิเคชันทางมือถือได้ด้วยครับ ศุภาลัยปาร์คสถานีแยกไฟฉาย คอนโดใหม่จากศุภาลัย บนทำเลศักยภาพ ใกล้รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินสถานีแยกไฟฉายเพียงแค่ สามร้อยสามสิบ เมตรเท่านั้น จากตรงนี้นะครับ สอง สถานีถึงท่าพระอินเตอร์เชนจ์ สี่ สถานีถึงบางหว้าอินเตอร์เชนจ์เชื่อมต่อกับ บี ที เอส ได้เลยนะครับ จะไปสีลมสาทรก็ง่ายมากๆ และถ้าจะนั่ง เอ็ม อาร์ ที ไปนะครับ ก็เพียงแค่ประมาณ เก้า สถานี หรือ ยี่สิบ นาทีเท่านั้น ก็ถึงใจกลางเมืองแล้วครับ
จะไปเที่ยวย่านเมืองเก่า หรือหาของทานอร่อยๆแถวเยาวราช ก็แค่นั่งรถไฟฟ้าไปแป๊บเดียว สิบ กว่านาทีก็ถึงแล้วค่ะ ทั้งยังแวดล้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ครบจบทุกเรื่องกับช้อปปิ้งจริงๆค่ะ
ถ้าใครใช้รถยนต์นะครับก็สะดวกมาก เพราะทำเลโครงการนี้เนี่ยสามารถเชื่อมต่อถนนหลักได้หลากหลายเส้นทาง ทั้งถนนราชพฤกษ์ เพชรเกษม กาญจนาภิเษก อรุณอมรินทร์ พรานนก บรมราชชนนี พุทธมณฑลสาย หนึ่งถึงสี่ เนี่ยจะไปไหนมาไหนฉับไวสุดๆเลยครับผม ที่นี่ถือเป็นคอนโดที่มีความเงียบสงบจริงๆเลยนะครับ อยู่สบายพร้อมกับบรรยากาศที่มีความร่มรื่นสุดๆ มีพื้นที่สีเขียวเยอะมากๆ ส่วนกลางก็มีขนาดใหญ่ ใช้งานได้อย่างจริงจังทุกโซน ทั้งการทำงานพักผ่อนออกกำลังมีครบหมด และชอบสระว่ายน้ำที่นี่มากเลยครับ วิวฟินดีงามสุดๆเลย
กับที่นี่ ศุภาลัยปาร์ค สถานีแยกไฟฉาย คอนโดที่เพิ่มเวลาการใช้ชีวิตให้กับคุณ มาพร้อมบรรยากาศสุดผ่อนคลาย ส่วนกลางอลังการ และห้องพักกว้างขวางอยู่สบาย
วันนี้โครงการสร้างเสร็จพร้อมเข้าอยู่แล้วนะครับ ท่านที่สนใจโครงการสามารถเข้ามาเยี่ยมชมโครงการจริง มาชมห้องพักจริง วิวจริง ส่วนกลางจริงกันได้เลยครับ แล้วไว้มีโอกาสอย่าลืมแวะเข้ามาเยี่ยมชมโครงการกันนะครับ
วันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ โอกาสหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมติดตามชมได้ในเพจพ่อบ้านบ้าคอนโด หรือทาง YouTube Channel นะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
地球のリビングからお送りする。この実験台にならない。視聴率も足りないと思う。あなたは眠りに落ちてゆきたい。衛星へ飛んでしまった猫。